ฮัลโหลโหลโหลสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อันนี้นะครับอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Grounded นะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมา ตามหานะครับวัสดุ ในการคราฟธนูนะครับ ซึ่งเป็นธนูเวล2นะชื่อว่า Insect Bow นะครับ ก็เราจะมาตามหา วัตถุดิบที่มีชื่อว่าSpider Fang นะครับ ตามหาตามรั้วหรือว่าในถิ่นแดนแมงมุมแน่นอนนะครับ วันนี้เราจะไปตามหาเพื่อที่จะมาคราฟธนูเนี่ยสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้นะ ผมว่าถ้าเรามีธนูเนี่ยเราจะสบายขึ้นนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนที่ผม เขาเรียกว่าอะไรจับสัตว์หรือว่าฆ่าแมลงเนี่ยผมต้องใช้ขวานนะครับ เข้าฮีพายละเข้าไปทุบนะครับ กว่าจะทุบได้เนี่ยก็คือแบบมันต้องง้างแล้วมันเปลืองทางด้านของ stamina เนี่ยเห็นไหม บางทีเราโดนส่วนมาเราก็ตายนะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะ craft ธนูแล้วก็ไปยืนที่สูงยิงมันสามารถจับสัตว์ได้หลายอย่างนะครับ ซึ่งธนูที่เราจะไป craft เนี่ยแม่ง มันดีเว้ยก็คือมัน damage มันเยอะนะครับ ก็ดู damage เลยมันขึ้นมาเยอะมาก เนี่ย damage ขึ้นมาเยอะจริงๆพอสมควรเฮ้ย นั่นไงนะครับ นี่ไงแมงมุม ยังไม่ทันไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง เอา ชิบหาย โอเค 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 อันนี้เราจะไปใช้ธนูธรรมดาก่อนนะครับ แล้วก็ดูทางนิวจีไล่ไปก่อน โอเค ตรงนี้ได้นะฮะ มันเจอเราแล้ว เจอเราละ เนี่ย เราก็สามารถอยู่อย่างนี้ได้นะ แล้วก็ยิง เฮ้ย เฮ้ย มันหนีอ่ะ แล้วทำไมมันหนีอ่ะ โอเคมาละ ต้องล่อเข้าใกล้ๆนะฮะ ต้องเปลี่ยนเป็นบุคคลที่หนึ่ง อ้าวติดบั๊กอย่างนี้เสร็จสิครับ เสร็จสิ อย่างนี้ก็เสร็จสิครับบั๊กแล้วเรียบร้อย ไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะ drop Silver Fang หรือเปล่านะ ผมคิดว่าน่ะโอ้ยเหี้ย stamina หมด จะยิงกี่ลูกวะเนี่ย เฮ้ย bug อย่างนี้ตลอดมันสบายดีมากเลยนะ ถ้าเราเอาพวกขวานไปตีมันหรือว่ามีดอะไรพวกนี้เราน่าจะตายแล้วนะป่านนี้มันกัดแรงมาก นี่แหละมีธนูก็อย่างนี้แหละ ซึ่งอันนี้เป็นธนูเวล1นะครับ ถ้าเราเป็นมีธนูเวล2มันน่าจะแรงกว่านี้นะผมว่า ลองยิงไปเรื่อยนะครับ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ครับท่านผู้ชม พอดีเลย โอเคตาย เก็บลูกธนูก่อนนะฮะ นะ ปั๊บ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 โอ้ธนูเกาะกุหลาบเนี่ยยิงไปแล้วมันเหมือนมันมีกลิ่นด้วยมาดู Silver Fang ไหม เฮ้ยเราต้องฆ่าไอ้นี้เราได้ Silver Fang แล้วนะครับ คือคลิปนี้กะว่าจะไปล่าแมงมุมแต่ว่าไม่ต้องไปแล้วท่านผู้ชม คือตอนนี้เราได้ Silver Fang แล้วนะครับ เราจะไป craft เป็นทางด้านของ Insect Bow แล้วกันนะครับทำไมมันง่ายจังวะ กะว่าจะไปล่าแมงมุมในรังของแมงมุมนะครับ แต่เผอิญมันเดินมาตรงบ้านเราพอดีนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองไป craft แล้วลองไปยิงตัวอะไรที่มันถึกๆดูนะ อ่ะลอง craft เลย คือผมจะตั้งกล่องไว้ใกล้ๆแบบนี้นะครับผมได้พิษแมงมุมมาด้วย เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องของใส่ตัวสามารถ craft ที่ workbench ได้เลย อ่ะได้แล้วครับผม ไหนลองสิ งั้นเราก็เอาธนูเลข2ปาทิ้งไปมันไม่จำเป็นละ นี่นะครับคือธนูของเรา ลองไปยิงตัวอะไรดีวะ ผึ้งไหวไหม ผึ้งอยู่ตรงนู้นเหรอ อันนี้ดีกว่าเราจะไป ลองยิงอะไรดีนะ ผึ้งเหรอผึ้งก็บินอยู่สูงเกินไปว่ะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น แมงดาแล้วกัน แถวนู้นนะครับมันจะมีทางโซนของ แมงดาซึ่งแมงดาเนี่ยผมยังไม่ได้เอาชิ้นส่วนของมันนะครับมันมาทำการ analyze นะครับ โอเคตอนนี้เราน่าจะ เข้าโซนแล้วมั้ง ใช่ปะ ผมได้ยินนะครับ นั่นไงแถวนี้แมงดานั่นไงจริงด้วย เฮ้ย จะบอกนะว่าเราจะไม่ต้องฆ่านะครับ เฮียมดเห็นกู เดี๋ยว แมงดามีแมงดาตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราขอกำจัดพวกเห็บมันนี้กัน พอดีว่าต้องการเห็บด้วยแม่งเยอะจริง ขอเก็บก่อน เฮ้ย อยู่ไหนวะ เนื้อตัวเห็บนะครับเราก็ต้องเป็นต้องใช้เหมือนกัน โอ้ยเยอะจริงครับเห็บ แมงมุมลูกแมงมุม ก็มาดีครับ ก็มาดีครับพี่ใส่เกาะก็มาดีครับ เดี๋ยวแมงดากูไปไหนแล้ววะ อยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องเคลียร์พวกเคียนี้ก่อนนะ เฮ้ย เรียบร้อย โอเคถ้าแมงดามันมานะครับเราก็ต้อง ล่อมัน โอเค พื้นที่น่าจะเคลียร์นะครับช่วงนี้ มองไม่เห็นแมงดาวะเดี๋ยวปรับแกมมาก่อนนะ ปรับแกมมาให้มันเยอะๆเลยนะครับสัก100ไปโอ้โหสว่างแน่นอน ปรับแกมมาเนี่ยก็คือเราไม่ต้องใช้คบเพลิงนะฮะ ตรงนี้มีแมงดา1ตัวที่ติดอยู่ ดังนั้นเราต้อง ถ้าเรายิงตัวนี้นะครับเพื่อนมันก็จะมาเราต้องยิงตัวนี้ไง โอเคปะ ดึงมันมา ตรงนี้ไม่รู้จะรอดมันหรือเปล่าวะ รอดปะวะ มันมาไหมเนี่ย เฮ้ยเสียดาย มันติดบั๊กเหรอ อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยามันเอ็นนะฮะตรงนี้ แต่ว่าเพลงมันยังไม่จบ โอเคตัวนั้นติดบั๊กนะครับ เดี๋ยวเราจะยืนเล็งตรงนี้แล้วกันนะฮะ เป็นบุคคลที่หนึ่ง หนึ่งดอกก็ถือว่าแรงอยู่นะครับสำหรับอุ้ย ธนูใหม่ของเรานี่คุ้มจริงๆ ปาบ ดูดิ ปกติถ้าเป็นธนูธรรมดาเราได้เอามาว่าจะยิงเปรียบเทียบ เนี่ยการที่มีธนู ของ แมลงมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับมันสามารถ ทำให้เราจับสัตว์ที่แบบ ใหญ่ๆแล้วก็ดุร้ายได้ง่ายขึ้น ไอ้พวกแมงดา ตายไปซะเถอะ ไอ้เวน ตรงนี้หนึ่งตัวนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเก็บ ลูกธนูของเรานะครับแล้วก็ไปยิงตัวใหม่ ปั๊บ เฮ้ยได้ ของ เก็บ อีกตัวนึงรู้สึกจะติด อยากลองเอานี้ไปฟันดูอะ ไม่ถึง โอเคธนูยิงดีแล้ว ทำไมวันนี้มันมาติดบักวะปกติมันไม่ติดบักขนาดนี้นะ สบายก๊อตเลย ไม่ต้องไป ล่า เฮ้ยเราหิวอะตอนนี้ ทำให้ stamina เราใช้ได้แค่ครึ่งเดียวอะ อุ้ยอีกตัวนึง หายละ มันปล่อยแก๊สพิษครับทุกคน มันมาแล้วไปไหนวะ มาเลยน้อง มันไม่ตามอ่ะ เฮียติดอะไรวะ หรือว่ามันมีอาณาเขตของมันวะแมลงอ่ะ น่าจะมีอาณาเขตของแมลงวะ เดี๋ยวเมื่อกี้เรายิง ตัวหนึ่งนะครับไว้ในร่อง อยู่ตรงนี้นะฮะ ตกร่องละ ติดบักดิไม่ติดบักวะ ธนูเหลือ26ดอก ติดบักก็เหรอ ไม่ติดหายละ ต้นไม้สองต้นนี้แม่งโคตรขวางเลย อ่ะกูจัดเลยแล้วกัน วิมันเขี่ยลูกธนูมาหากูด้วย มึงจะหนีไปไหน เอาติดแล้วเรียบร้อย อย่างนี้เรียบร้อยแน่นอน ฟาร์มง่ายๆโหมีธนูก็สบายแล้วฮะ แต่ว่าตอนนี้แม่งตัวของเราหิว เรามีอาหารติดไหม โอเคเดี๋ยวดูอาหารกัน อ๋อไม่มีอาหารมาเลย ทำไงล่ะเนี่ย หาเก็บลูกธนูกัน กลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวเราตาย อึ๊บ ขึ้นทางไหนวะ ว่าแล้วทำไมแมงมันติดบัก แต่มีหน้าก็จะหมด ชิบหายละ ผมต้องกลับบ้านแล้วนะครับไม่งั้น น่าจะหิวตาย โอเค เดี๋ยววิ่งกลับบ้านกันเลย
If I don't eat, I'm gonna fall over.
อุ้ย ชิบหายแล้ว นี่ไงเห็ด อุ้ยพอดีเลย ไม่ตายแล้ว
Can't waste food. Can't waste food.
โอ้โหเดินมาเจอเห็ด พอดีไม่งั้นกูซีแงแก่แน่นอนเลย
Can't waste food.
โอเคครับสำหรับ part นี้นะครับก็เป็น part แรกของผมนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้ว part หน้าผมจะมาทำอะไรอีกก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมสำหรับ part นี้บ๊ายบาย